คุณผู้ชมครับจากภาคใต้ขยับขึ้นไปติดตามสถานการณ์ตรง 3-4 จังหวัดริมแม่น้ำโขงกันบ้างนะฮะบึงกาฬนครพนมแล้วก็หนองคายนะฮะเดี๋ยวจะติดตามบรรยากาศสดๆที่หนองคายกับคุณเจี๊ยบพรทิพย์ด้วยให้ดูบึงกาฬก่อนบึงกาฬเนี่ยล่าสุดเช้าวันนี้น้ำโขงทะลักเข้าลำห้วยผาคางนะครับในเขตเทศบาลตำบลไคศรีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ในนิวภาพมุมสูงนะฮะตอนนี้ส่งผลให้บริเวณแคมป์คนงานที่รับเหมาก่อสร้างโครงการสะพานแห่งที่
ค่ะ อืม
5 บึงกาฬปากซันเนี่ยโดนน้ำโขงหนุนสูงแล้วก็เข้าท่วมบ้านพักคนงานเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนบริเวณด่านพรมแดนฝั่งไทยถูกน้ำโขงหนุนไหลเอ่อเข้าท่วมบริเวณลานจอดรถบริเวณช่องทางเดินรถทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาน้ำเนี่ยสูงสุดประมาณสักฟุตหนึ่งได้แต่ก็ยังไม่มีความเสียหายใดๆนะครับโดยโครงการก่อสร้างตอนที่
ค่ะ ค่ะ
2 งานถนนฝั่งไทยแล้วก็ด่านพรมแดนฝั่งไทยเนี่ยวงเงินก่อสร้างเกือบ900 ล้านนะครับตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าน้ำเนี่ยมาแล้วฮะ
น้ำทางนี้นี่น้ำใสหน่อยเนาะไม่เหมือนน้ำทางเหนือที่แบบ
มันไม่ใช่น้ำป่าฮะแต่ก็แดงอยู่แหละ
อ๋อแต่กระดงวิทย์กันนะคะนครพนมค่ะน้ำโขงเพิ่มระดับสูงขึ้นต่อเนื่องจุดวิกฤตเฝ้าเตือนภัยของเขาก็คือ12เมตรนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 11.7 ขาดอีก30เซนคุณผู้ชมดังนั้นจุด ลุ่มต่ำริมตลิ่งตอนนี้ท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พื้นที่การเกษตรชายแดน4อำเภอก็คือบ้านแพงท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมแล้วก็อำเภอธาตุพนม ท่วมไปแล้วบางส่วนแต่ว่าในเขตเทศบาลเมืองนครพนมเนี่ยนายกเทศมนตรีเขาบอกโอกาสน้อยมากน้ำจะเข้าไปถึงตรงจุดเขตเศรษฐกิจเพราะว่าถ้าจะท่วมไปถึงจุดนั้นน้ำโขงต้องขึ้นถึง15เมตร
ครับ
อันนี้ยังอยู่ที่ 11.7 ยังได้อยู่ค่ะ
นี่นะ